ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ MsNamwarn Channel ก็วันนี้ในคลิปเราจะมาพูดให้ฟังถึงความแตกต่างระหว่าง บี บี เอ กับ อี บีเอ
อี บีเอ
บริหารธุรกิจกับเศรษฐศาสตร์ก็เดี๋ยววันนี้เรามาแบบเปรียบเทียบฟันๆกันเลยต่างกันยังไง
เศรษฐศาสตร์ อืม
ควรจะเรียนที่ไหนดีแล้วนี้มีแขกรับเชิญสุดพิเศษเลยอะ
สวัสดีนะครับชื่อต้นนะครับมาจากช่องต้นนิสตา Channel นะครับ
อ่ะมาเริ่มจากอย่างแรกในภาพรวมๆกว้างๆเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง
คือถ้าเป็น อี บี เอ หรือเศรษฐศาสตร์เนี่ยเราจะเรียนในแง่ของภาพรวมของเศรษฐกิจแต่ว่าเราอ่ะจะเริ่มเรียนตั้งแต่พื้นฐานเลยพื้นฐานเศรษฐศาสตร์มันเป็นยังไงนู่นนี่นั่นแต่ว่าโดยรวมแล้วว่าเราจะเรียนในภาพใหญ่กว่า
ถ้าของ บี บี เอ อ่ะเราจะเรียนพวกด้านธุรกิจเหมือนเอาไปลงมือทำจริงได้เลยเข้าไปในองค์กรเรียนแบบ management การจัดการ เพราะถ้าของ อี บี เอ อ่ะมันไม่มี major
ใช่
ทุกคนเรียนเศรษฐศาสตร์ได้แล้วแต่ว่าจะเรียนวิชาอะไร
ใช่แต่ว่าเราสามารถเลือกเรียนเองได้ว่าเราอยากจะไปใน track ไหน track finance business public policy อย่างเงี้ยเราสามารถเลือกวิชาที่เป็นกลุ่มนั้นได้
เหมือนคล้ายๆ elective อะไรอย่างนี้ใช่ของ
ใช่
บี บี เอ อ่ะจะมี major ให้เลย ตอนนี้มีสี่ major ก็คือการตลาด
อืม
finance การเงิน accounting บัญชี แล้วก็ international business แบบบริหารธุรกิจระหว่างประเทศ ก็จะเฉพาะทางไปเลย แล้วมาทีนี้อยากรู้ว่าเราเรียนอะไรบ้างใน สี่ ปี อี บี เอ ก่อน
ก็คือว่าง่ายๆน่าจะเหมือนกันในปีหนึ่งปีสองเนี่ยเราก็จะเรียนทุกอย่างที่เป็น
อืม
basic ไม่ว่าจะเป็น Math ก็จะเป็นพวก Calculus
ใช่เรียน
เรียน Statistics เรียน Finance Account แล้วก็เรียนว่าง่ายๆคือเป็น
อืม
basic พื้นฐานทั้งหมดในปีหนึ่งปีสองส่วนว่าพอปีสามปีสี่เนี่ยเราก็จะสามารถเลือกภาควิชาที่เราสนใจไม่ว่าจะเป็นด้าน Finance ด้าน Monetary ด้าน Policy Public อะไรแบบเนี้ยเราก็สามารถเลือกเรียนได้เลย
แต่ว่าถ้า บี บี เอ อ่ะหวานอะเรียน International Business มันก็เลยอาจจะคล้ายๆกับ
อืม
อีบี
ใช่
เอ แต่ถ้าแบบน้องๆเลือกตัว Finance ก็จะเป็นเจาะลึกการเงินเลย การวิเคราะห์การเงินดู Financial Report เลย ถ้าเรียน Account ก็จะแบบไปด้านบัญชี Advanced ด้านนั้นไปเป็น Audit ได้เลย แล้วทีนี้อยากรู้ว่าจบมาทำอะไร
คือเพื่อนๆอะทำหลากหลายมากในแวดวงแบบ Finance ก็ทำ E-commerce ก็ทำ Investment Bank ก็ทำเป็น Consult ให้ firm ต่างๆ Big Four อย่างนี้ก็ทำใช่แต่ถ้าจะเอาตรงสายแบบจริงๆก็คือจะเป็นพวกแบงก์ชาติอะไรพวกนี้
มันเหมือนกันมาก เพราะอย่างของหวานก็เหมือนกันเป๊ะเลยอย่างที่เขาพูดมา บางคนถ้าจบ Finance ก็คืออาจจะไปทำพวกด้านการลงทุนเล่นหุ้นอะไรพวกนี้เพิ่ม
อืมใช่เพราะว่าตอนฝึกงานอย่างเงี้ยแผนกเดียวกันก็เจอเพื่อน บี บี เอ เพราะฉะนั้นก็แบบทำงาน field เดียวกันแต่ว่า อี บี เอ อะจะต่างที่ชัดๆเลยจะเป็นจะไปทำ audit ไม่ได้
ใช่ใช่
ในส่วนของ บี บี เอ ที่เรียน Major Audit อย่างเงี้ยจะทำไม่ได้
ทำสาย Marketing คิดว่าทำได้ไหม อี บีเอ
ทำได้เพราะว่านี่ไปฝึก
Marketing เลยอืมโอเคแล้วอยากรู้ว่าอย่างของต้นอะตอนเนี้ยเออมาทำธุรกิจของตัวเองด้วย
Marketing ใช่ อืม
แล้วก็เคยไปฝึกงาน Marketing มาก่อน คิดว่าได้ใช้สิ่งที่เรียนใน อี บี เอ มากน้อยแค่ไหนอะ
อืม คือได้ใช้ไหมได้ใช้อยู่แล้วเพราะเราจะรู้เขาเรียกว่า basic business information ที่เราควรจะรู้เราก็จะมีหัวด้าน
อื ม
business มากขึ้นจากที่ไม่เคยเรียนมาก่อนแต่ว่าถ้าทำเป็นแนวธุรกิจส่วนตัวนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ใช้ macro micro ที่เราเรียนพวกกราฟอะไรแบบเนี้ยไม่ใช้แต่ว่ามัน shape ให้เราเป็นคนแบบมี logic มากขึ้นเป็นในแง่นั้น
อ่า อย่างถ้าของหวานเนี่ยหวานก็จะได้เรื่องของแบบ marketing การตลาดการขายหรือแบบทำพวก
อืม
business อ่านพวก financial report อะไรอย่างงี้เป็นแล้วก็ได้ยินมาว่าเศรษฐศาสตร์จะมีความแบบสอนให้เห็นแก่ตัวอันนี้จริงปะ
อืม จริง <laughs> เพราะ
<laughs> คือจบมาเห็นแก่ตัวขึ้นอย่างนี้เหรอ
คือทุกทฤษฎีที่เราเรียนอย่างเงี้ยนักเศรษฐศาสตร์ไม่ว่าจะเป็น
อืม
theory ไหนอ่ะเขาจะสอนให้เราเหมือน maximize profit ตัวเองไม่ก็ maximize utility ของตัวเอง
กำไรสูงสุด
ใช่กำไรสูงสุดความสุขของเราสูงสุดแล้วเขาจะสอนว่าถ้าเรามีความสุขเหมือน
อืม
maximize ของตัวเองแล้วอ่ะจะต้องมีคนอื่นที่ worse off หรือคนอื่นจะเสียเปรียบ
หวานเลยมาคิดว่าของ บี บี เอ คล้ายๆกันไหม มันก็มีความคล้ายแบบตรงที่แบบต้อง max profit บ้างละอะไรอย่างนี้
อืม
แต่เราก็จะได้มองในมุมขององค์กรว่าโอเคมี เอช อาร์ ทำให้คนในองค์กรหรือว่าถ้าเป็น finance ก็อาจจะจบมาแล้วมองในมุมของการเงินวิเคราะห์การเงินตัวเลขเป็นมากขึ้นอืมแต่นี้จะได้แบบภาพกว้างๆรวมๆอืมทีนี้มาถึงสังคมเป็นไงบ้าง
อืมอืม ใช่
คณะเราใกล้กันตึกมหิตเหมือนกัน
ใช่ แทบจะติดกันเลย
เออเวลาเราไปนั่งกินข้าวก็คือ
ก็กินแทบกินด้วยกัน
เออ บางทีก็จะเจอเพื่อนใน อี บี เอ แบบเอาวันดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออสังคมก็น่าจะคล้ายๆกันแต่ว่า
อืม
คณะเศรษฐศาสตร์จะเล็กกว่าอืมเพราะเรามี่สโลแกนว่าคณะเล็กแต่ว่าอบอุ่น
ใช จ้าของเราคณะใหญ่คนเยอะ
เออ
connection เยอะกว่าไอ้
เออ
ขิงขิง
แต่ของเราอบอุ่นจริงนะเรารู้สึกว่าทุกคนเหมือนช่วยกันเรียนอ่ะเพื่อนน่ารัก
อืม โอเคทีนี้มาถึงเรื่องของการสอบเข้าแล้วมันต่างกันไหม อี บี เอ กับ บี บี เอ
ต่างนะบอกเลยว่าต่างอยู่เพราะว่าอย่าง
ใช่
อี บี เอ อย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะแบ่งเป็นสามส่วนหลักๆจะเป็น Math Eng แล้วก็เป็น จี แพค คือเกรดที่โรงเรียนนั่นเองคือสามารถใช้แยกกันได้อ่าไปสอบ
อืม อ่า
เอเอส เอ ที Math แยกหรือไปใช้ ไอ เอลส์ เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็มีเกรดอย่างเงี้ยแยกได้เท่าไหร่อะไรยังไงอย่างเงี้ยอยากให้ไปน้องๆไปอัปเดตในเว็บมากกว่าเพราะว่าเขาเปลี่ยนบ่อยจะชัวร์กว่าในแต่ละปี
อย่างถ้าเป็นของ บี บี เอ อย่างเงี้ย เอส เอ ที อาจจะต้องมีขั้นต่ำที่รวมกันระหว่าง Math กับอังกฤษ ลองไปดูประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ขั้นต่ำก็
ถ้าแบบ safe safe เลยอยากเข้าแบบชัวร์ๆต้องได้เท่าไหร่
ถ้า safe safe ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเพราะว่าเดี๋ยวนี้คะแนนแบบเฟอร์มาก
อืม
อย่างของต้นน่ะ ต้นเรียนพิเศษหรืออ่านเองช่วงสอบเข้า
บอกเลยว่าต้องเรียนพิเศษส่วนตัวคิดว่าแบบการเรียนพิเศษสถาบันเรียนพิเศษอย่างเงี้ยแบบว่าสำคัญมากเพราะว่าเป็นทางลัดเป็นตัวช่วยให้เรา
เหรอ อืมเร็วขึ้นเนาะ
เร็วขึ้นหลายๆโรงเรียนอาจจะไม่ได้มีโปรแกรมสำหรับสอน เอส เอ ที โดยเฉพาะถ้ามีสถาบันเรียนพิเศษแบบเนี้ยก็จะช่วยให้เราเร็วขึ้นช่วยให้เราเห็นภาพ เอส เอ ที มากขึ้นแล้วก็การสอบก็จะง่ายขึ้นเยอะ
จริงค่ะ
อืม
ก็ต้องขอขอบคุณสถาบัน ดี ไอ วี Interprep ด้วยนะคะ ที่สนับสนุนการถ่ายทำในคลิปของวันนี้นะคะ ก็ถ้าใครที่สนใจเรียน เอส เอ ที เพื่อติวเข้า
บีเอ
บี บี เอ หรือ อี บี เอ เนี่ย ก็สามารถติดต่อได้ทางไลน์นี้เลย อยู่ที่อาคารวรรณสอนชั้น สิบสอง นะคะ มีสอนหลายอย่าง แล้วก็พี่แบงค์ครูที่เนี่ยก็ใจดีมากๆ ก็อยากให้น้องๆลองไปดูกันค่ะ ทีนี้ก็มาฝากกำลังใจให้กับน้องๆนิดนึง
อืม
ใครที่กำลังเตรียมอยู่
เอส เอ ที หรือการเข้าคณะอินเตอร์เนี่ยพี่คิดว่าการฝึกฝนทำข้อสอบเก่าบ่อยๆอย่างเงี้ยสำคัญมาก
สู้ๆมันต้องใช้ความพยายามเนาะแบบกว่าพวกเราจะมาจุดนี้ได้ก็คืออ่านกันมาเยอะเนาะมันไม่ได้แบบมีอะไรที่แบบได้ค่ะง่ายๆเต็มที่ค่ะทุกคนแล้วก็สุดท้ายฝากโปรโมทช่องนิดนึงดีกว่า
ก็เหนื่อยอยู่ ก็ ฝากติดตามเอ่อต้นนิสต้า Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวให้พี่น้ำหวานขึ้นตรงนี้ให้ แล้วก็ฝากสตูดิโอที่เราถ่ายกันอยู่ด้วย
ได้
ชื่อว่า Home Room Studio เนาะก็เป็นสตูดิโอถ่าย YouTube ถ่ายแฟชั่นอะไรได้หมดเลย ก็ฝากติดตามด้วย ถูกมากมีโปรโมชั่นตลอดเวลา
สุดท้ายใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์
subscribe
แล้วก็กดแชร์ด้วยเนาะ
ถูกต้องค่ะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย